อีก เจอเห็ดก่อตั้งหลายแต่ว่าได้โอ้ยพี่น้องมาพึ่งอันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาป่าอีกแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้ส่งแดดออกแน่แล้วก็เฮาก็มาสวยเนาะเก้าโมงกว่าแล้วจ้าพี่น้องกว่าจะมาฮอดอันป่านะคะก็มีหลายๆคอมเมนต์เพิ่นก็ติชมเข้ามาเนาะเรื่องการถ่ายทำคลิปของเฮาอะจ้าก็เก็บให้เร็วกว่านี้แน่สินะค่ะเฮาก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกคอมเมนต์ที่ติชมเข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้ถูกใจคุณผู้ชมเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศในโคกมื้อนี้
เห็ดก็สิออกน้ำปลาสิล่ะพี่น้อง
ฮะ
เห็ดก็สิออกน้ำปลาแบบนี้ล่ะ
เฮ็ดออกแบบนี้บ่
ครับแต่ว่าเราต้องซ้อเอานะ
จ้ะไปไปย่างนำกันพี่น้อง เห็นอะไรถือฝน โอ้เบิ่งเห็ดคาสามดอกนี่ดูพูดนะ หลายคัก ดู เห็ดคาเต็มเลยพี่น้อง พูดนะมีแต่ดอกใหญ่ๆทางนี้ก็มีอีก เป็นตาสะอ่อนนี่ว่ะ ขาวจนพูนอยู่ ทางนี้ก็มีอีก โอ้ดอกใหญ่ พูดนะ มีเห็ดอยู่อยู่ในหลุมจ้าพี่น้องแต่ว่ามีหูบักใหญ่
เป็นเตาถ่านก็
ให้พี่ บ่ให้พี่มกเล่าอัน เอาเป็นเตาถ่านเก่าอ่ะ
เตาถ่านก็
มันมีแปลวติ เห็ดหยัง เห็ดหน้าเขียว เออเห็ดหน้าเขียว โอ้พี่น้องย่างอ้อมผู้หัวตะเห็นเห็ด โอ้ย เห็ดทานไง โอ้มื้อนี้หาเห็ดยากหลายพี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดข้าวแป้งจ้าพี่น้อง มาทางพี่อีก มันดอกใหญ่ดอกงามดี ทางนี้อีกจ้า ไล่ตาในเด้อ แต่ว่าไอ้นี่มันถึกฝน เห็ดหน้าอ่อนนะคิดว่า อ๋อหน้าเขียวหน้าเขียวใหญ่เห็ดข่าเหลืองสองดอก โอ้ดอกนี่คือสิเปื่อยแห้งแท้ อยู่ในหลืบอันนี้มาโคกไม้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโคกจ้า อันนี้โคกภูนกกระบาจ้า บ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่จ้า ไปเบิ่งนำกันจ้าพี่หมูเก็บออกเห็ดข่าเหลือง มันดอกงาม
งามครับพี่
พูดนะว่าแต่ได้นำหาอยู่เบิดมือแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบอกมาทางนี้ก็เลยมาจ้ะอยู่ในหลืบหิน
กอบ่ติ
อ๋อใส่ราคานะพูด <laughs> เห็ดหนางงัวสามดอกโอ้เห็ดข่าเหลืองจ้ะ อันนี้จะเป็นเห็ดตายเบื่อเด้อพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็จะไปเก็บเด้อจ้ะมันงามหล่อหูหล่อตาดีนี่
เห็ดหยังนี่
เห็ดทาน
เห็ดทานพี่น้อง
อู้ขาแข็งดี
หาดอกได้ดิ
หาดอกเลยมือนี่
โอ้เอา
เห็ดหน้าเขียวโอ้ยงาใหม่ก็ได้ นี่ละสองดอก ถามหาแม่เห็ดเอียง
เห็ดอีหยัง
อู้ พี่น้องมาพึ่งอันนี้ ป๊าดจิโท
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดผึ้งเขาใหญ่ อู้ยยังมาเบิ่งใกล้ๆอู้อย่าว่าเด้ออันนี้เด้ออยากให้เบิ่งชัดๆจ้ะ
พี่น้องเบิ่ง
อู้มันละยุ่งก่ออันนี้แหม่เนี่ยใบอันเนี่ย ป๊าดจิโท
อืม เป็นดอกเดียวอยู่
<laughs> ดอกใหญ่ปานนี้ เพิ่งเคยเห็นนี่เด้อ ป๊าดจิโท โอ้โห ป๊าด เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเขาใหญ่
เอาเส้นหน้าดู เอาเส้นหน้าจะดู
พูน่ะพี่น้อง <laughs> เอานี่ให้เบิ่ง พูน่ะ โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เห็ดนาเขียวใหญ่ เห็ดทานตัวนี้นะ พี่พี่หมกว่าเห็ดผึ้งว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นเด้อ
แหมบ่ล่ะ
โอ้พี่น้อง เห็ดทานใหญ่ขาแข็งแข็งพูน่ะ เบิ่งนี่จ้ะ เจอเห็ดกอตั้งหลายแต่ว่าได้ดอกเดียว นี่จ้าพี่น้องหมู่มันน่ะ มันนั่นเน่าเบิด เนี่ยจ้า เฮาก็ไว้เป็นเชื้อต่อไป
อืม สองดอกสองดอก
หืม มาพออัน
สามสี่
หมู่เห็ดกอ
สามสี่
วะหลายวะ
สี่
โอ้ยดอกหัก พี่น้องมาเจอเห็ดกอ มันอยู่ป่าเดียวจ้าหมู่เดียวกัน พี่อีกทั้งพี่ มีอีก มา มีอีก
เห็ดอะไรครับ
ก็
เห็ดตัวแดงครับ ข้างในนี่
อยู่ในเงา โอ้ ดอกใหญ่นะ
นี่
ได้เห็ดกอแดงอีกแล้วจ้าพี่น้อง กับเห็ดเผิงใหญ่โอ้ยขากหลายมือนี่ กะเฮามาเก็บช่วงใกล้เห็ดสิวายเนาะพี่น้องเนาะ กะมันอาจจะบ่ดอกงามเพราะว่าทั้งเห็ดมันก็ตากฝนอีกจ้ะ นี่ละได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีละแต่ว่ามื้อต่อไปบ่รู้ว่าจะมีเห็ดบ่เพราะว่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างเก็บยากตั้งแต่โคกแรกแล้วจ้ะย่างปีนอ้อมภูเลยก็บ่ค่อยได้เห็ดก็มาได้อยู่นี่ล่ะอยู่ อันโคกอันวัดภูนกกระบาลนี่แหละจ้ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ติชมมาได้จ้าสวัสดีค่ะ